สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงแม็กมาหาไต่เห็ดครับ พอแล้วครับดอกแรกแหกหมานครับผม เป็นเห็ดปัวครับ เอา ให้นายบาทเป็นผู้เป็นผู้ขุดเอา ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องหัวมากกับพอเลย อันนี้เวลาประมาณตีห้าครึ่งครับผม ให้นายแม็กให้นายบาทขุดให้ลูกแม็ก ขุดใส่กันอุ้ยมันแตก เฮ้ยพ่อได้แล้ว โอ้สันๆหนึ่ง
มันจุงเชือก จุงขามัน
ใส่ถุง ใส่ถุงเด้อวันนี้ว่าได้ใส่ตาเด้ หาอีกหาอีกพี่น้องหาอีกหาอีก หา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  ตอนนี้ละ เพิ่งนายบาทพ่อเห็ดปวกบานครับผม เป็นว่าเห็ดปวกบานบักใหญ่มาแล้วนะ ปวกบานบักใหญ่มานะ ใส่ โอ้เอาเอาเอาขุดเอาเห็ดปวกบานบักใหญ่ไปนะนี่พี่น้อง ปิดไฟก็ดู เอาท่านออกไปหรอ อ่า ช่วยบุงด้วยบัตร เบอร์ หาอีก พี่น้องสองดอกครับพี่น้องเอาบาดเจ็บ
สองดอก สามดอกก็ได้สองดอก พี่
นี่แหละน้องลุงแม่อยู่ฝั่งทางนั้นในบาดอยู่ฝั่งทางนี้
อยู่นั่นด้วย
สองดอกครับพี่น้อง เก็บเอาพี่ มาเก็บเอาพี่กัน
มันดีดอก
ของลูกแม็กอันนี้ของในบาท ของไผของมันได้หมดนี้ <laughs> เออแบ่งกันเอานะเอาน้ำกัน โอ้ดอกง่ายแท้
ส่งมาเห็นแต่แดงอยู่เลย
เออ สองดอกใหญ่ๆเลยครับ
สามดอกนี่
อืม
สามหนึ่ง
หนึ่งดอก สองดอก
กระต่าย แล้วก็ตายแหละ
สี่ดีสามดอกครับพี่น้องลูกแม่ได้สามดอกเด้อ เห็นครับ ชิบ อันนี้ก็เห็นเห็ดแดงกันบ่
เขาเอิ้นเห็ดกอบ
เห็ดกอครับผม
เห็ดแดงมันบ่ใหญ่เห็ด
บาดพ่อเห็ดปวกก่อนนะครับ
กอบแบบนี้มันไม่มูเลย
บานเทเลอร์ก่อนนะเป็นว่าใส่ ปิดไฟดู อ๋อดอกงามเถอะเอาตักเอา ก็ต้องไปเปิดไฟ
ว่ากี่เก็บเหยียบเลยว่ะ
เร็วๆเข้าไปหา ที่เข้าแล้วครับ ไป โชว์ด้วยชู
เอ้ยขาเจ็บ
ไปหาอีก
ขาเจ็บ
ลูกแม็กพอแล้วครับ เห็ดไข่ครับผม
เออโอ้ บาด ไข่บานไง โอ้ ไข่บาน ลุงแม็กได้บานหมดไง
ครับ เห็ดปวก วัดขาใหญ่อยู่ตอนนี้ เนาะบัดทางให้ดู เห็นไหมบัดทางให้ครับหาลุงแม่ที่เก็บบัน ปึ๊บเบ้อขาเงาขาเงาอ้วนๆเนาะ
ของผมสุดแล้วค่ะ
ขาเงาอ้วนๆ
ไม่เขียว ผมบอกขาสุดเลย
เห็นไหมบัดพอเห็ดปวกครับ เอาเอาดูเบิ่งยังไง
เห็ดปวกแบบนี้มันมีหมูสองพี่น้องมันได้หมูหลาย ได้อยู่ข้างกัน
อืม
ไง
เอายกเบิ่งดูบัดจับขึ้นมา
ยังบ่ได้
ดึงแห้งๆ <laughs> อ่ามันขาดมันเน่าขาอ่าโชว์ดูยิ้มดูบัด แห่ <laughs> พอแล้วครับพี่น้องครับพออีกแล้วโอ้โอ้โอ้เห็ดไข่ตอนนี้เป็นเห็ดปวก โอ้ดอกเน่าจักหน่อย ฮะ
ตะไคร้ ไข่เขียวมันมีหมูเลยแบบนี้ เฮ้ย
ไปดอกบ้านดอก
เอ๊ะเสียงกันเนี่ยได้ตะไคร้บานแล้ว
ไง
ตะไคร้บานดอกแรกแข้งหมาครับ
ลุงแม่ขอเห็ดปวกครับ
ครับ
เห็ดปวกบานครับผม นี่ เออดีใจ ดีใจเอ้าโห พี่น้องหาเห็ดครับผม มีคนมาหาเห็ดน้ำลายอยู่ แต่ เล็กน้อยก็หลายเด้อ วันนี้วันหยุดครับวันนี้วันหยุดก็เล่น มีลูกๆหลานๆพี่น้องมา หาไต่เห็ดเก็บเห็ดครับเพราะมันไต่ดอกเก็บเห็ด
มาโหลดกูสองตีนกูถีบอยู่ใด มาโหลด
เองหน้าบาดเหล่นชิงชาครับ อ๋อเหล่นโยนให้เบิ่งก็ดู โยน อันโยนแห้งๆ โยนแห้งๆนี่ไหม เลย เบอร์เอาที่ลุงแม็กโยนไปนี่มาถ่ายรูปไปลุงแม็ก ลุงแม็กโยนโยนตาเลยดิ หนึ่งสองสามบายจ้ะ เฮ้ย เย้ จ้ะ เฮ้ย จ้ะ เย้ จำนี่กับมวนเอา ไป หาเห็ดต่อมวนแล้ว นี่มันแต่เห็ดไข่ครับผม เอาทางผีครับสามดอก
ให้แกง
อันนี้เป็นเห็ดแดงน้อย เย่ อึ๊บ อืม ไม่ได้สามดอก อ๋ออ๋อเห็ดเปลือกครับ เอางัดให้ลุงแม็กดู
เห็ดปวก
เอ้ยเปลือกหน่อยๆนึงแต่ว่าก็งามอยู่
เฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอเก็บบรรยากาศไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ไปติดตามในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ถึงมาพบลุงแม็กกับนายบาทคือเก่านี่ครับ สวัสดีครับ บายบายบาย
อ๋อ